สวัสดีทุกคนนะครับที่เพจวงในไทยลีกครับและทาง ไลน์ แอด แอท วันสปอร์ต ด้วยนะครับเจอกับผมแมนโกศินทร์นะครับกับเรื่องของฟุตบอลไทยฮะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นประจำสัปดาห์ละประมาณสามครั้งนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องที่ ผมได้พูดคุยกับคนที่ดูแลนักฟุตบอลคนนี้โดยตรงแหละนะครับก็ข่าวสารที่ออกมาเนี่ยก็ผมก็ลงในเพจไปก็มีกระจายกันไปในในวงกว้างแล้วล่ะนะครับก็น่าจะเห็นข่าวกันไปบ้างแล้วนะสำหรับรูเบนซุนซับเบลนะครับ นักเตะคนนี้ ก็คือพี่ชายแท้ๆของจูดเบลนะครับกองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษของสโมสรเชลซีนั่นเองที่แฟนบอลไทยก็อยากเห็นเขากลับมาเล่นทีมชาติไทยซึ่งรูเบนเนี่ยก็เป็นพี่ชายที่อายุต่างกันอยู่ประมาณแค่ ปีกว่าๆเองนะครับประมาณสักลูกหัวปีท้ายปีนะฮะอ่ะก็ผมได้คุยกับเขาใช้คำว่าเป็น football advisor ครับไม่ได้ใช้คำว่า agent นะครับของทางรูเบนนะฮะคนนี้เขาก็ส่งข้อมูลมาคุยกับผมตั้งแต่เมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาอันนี้คือครั้งแรกที่คุยกันนะครับเขาก็แนะนำมาว่าตอนนี้รูเบนซุนซับเบลนะครับเรียกสั้นๆแล้วก็เป็นรูเบนแล้วกัน ก็จะมาที่ไทยนะครับอย่างแน่นอนแต่ตอนแรกก็อัปเดตว่ามีสโมสรในระดับไทยลีกตอนแรกคือมีการคุยกันอยู่สามทีมนะฮะแล้วก็มีทีมจากไทยลีกสามอีกทีมนึงด้วยนะฮะก็พูดคุยกันในเบื้องต้นนะครับก็ทีมในไทยลีกเนี่ย มีทีมที่เจรจาอย่างจริงจังนะฮะมีความคืบหน้าก็คือส่งหนังสือเทียบเชิญอย่างเป็นทางการไปให้กับทางรูเบน นะฮะก็คือแบบ ต้องการให้มาซ้อมในช่วง Trial Day นะครับมาทดสอบฝีเท้านั่นเอง ล่าสุดเนี่ยนะครับทาง Football Advisor ที่เป็นที่ปรึกษาของรูเบนเนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลมาให้ผมว่าหนังสือเทียบเชิญมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้รูเบนก็กำลังดำเนินการเรื่องของการขอพาสปอร์ตไทยครับจากสถานทูตไทยที่อังกฤษเพื่อจะมาเตะที่เมืองไทยในฐานะที่เป็นนักเตะไทยหาหลักฐานความเป็นคนไทยนั่นเองนะครับเพื่อจะเดินทางมาแล้วก็ติดต่อเรื่องของวีซ่าอยู่และการเดินทางเนี่ยจะมีในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนนี้ หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับอ่าผมก็ถามไปเพิ่มเติมครับว่าคือเขาจะเดินทางมาคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าจะพาจูดเบลแล้วก็ครอบครัวมาด้วยก็สรุปว่าเขามาคนเดียวครับช่วงนี้โควิดเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับการที่จะเดินทางกันเป็นกลุ่มคณะนะครับถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่ได้แบบมีโอกาสกลับมาเที่ยวพักผ่อนเมืองไทยแบบทั้งครอบครัวก็คงไม่ไม่ใช่เรื่องอะนะฮะเพราะตอนนี้เที่ยวไหนก็ลำบากรูเบนก็เลยจะบินมาคนเดียวนะครับบินมาที่ประเทศไทยโดยที่ทาง รูเบนเนี่ยครอบครัวของฝั่งคุณแม่คือคุณแม่เขาเป็นคนไทยนะฮะครอบครัวของน้องรูเบนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะครับก็จะเป็นครอบครัวทางพี่น้องนะฮะของคุณแม่ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า พลตำรวจโทรุ่งฤทธิ์ซุ่นทรัพย์นะครับอดีตรองอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เพิ่งจะเกษียณไปสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เป็นถึงที่ปรึกษาผบตรด้วยนะครับที่ปรึกษา ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เป็นคุณตาแท้ๆเลยครับของทางรูเบนคือเขาเป็นพี่ชายของคุณพ่อของคุณแม่ <laughs> ของรูเบนงงไหมฮะ คือถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยก็ต้องเป็นคุณตาพี่ชายของคุณตาก็คือก็คุณตาเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าเป็นครอบครัวของทางฝั่งคุณตานี่แหละนะครับที่จะดูแลตอนที่รูเบนมาประเทศไทยทีนี้หลายๆคนคงสงสัยว่าแล้วจะมาทีมไหนนะครับในเมื่อ เรื่องนี้มันยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยระบุชื่อทีมได้ผมก็เลยจะพูดได้แค่แบบเป็นการ บอกใบ้นะครับในความอาจจะกว้างประมาณนึงแต่ก็คงจะพอคาดเดากันได้นะฮะคือหนึ่งในนั้นเนี่ยมีทีมจากในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเมืองหลวงของเรา คือทีมในไทยลีกเมืองหลวงก็มีอยู่กี่ทีมเองนะครับเดาไม่ยาก นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่ส่งเป็นการขอให้มาทดสอบฝีเท้านะฮะหนังสือเนี่ยผมเห็นแล้วด้วยนะครับหนังสือการเชิญเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ อีกทีมหนึ่งเป็นทีมจากภาคอีสาน ในไทยลีกมีอยู่สี่ทีมครับที่เป็นทีมภาคอีสานนะฮะ แต่ทีมเนี้ยผมก็เพิ่มเติมไปว่าไม่ใช่ทีมใหญ่ อ่านะครับก็อันนี้ก็ให้แบบคาดเดากันเป็นสีสันและกันคงจะไม่ไปแบบระบุชื่อทีมเขาเพราะว่ามันยังเป็นช่วงของการ ส่งหนังสือเชิญให้มาเดี๋ยวพอเขามา test มาอะไรคงจะมีภาพหลุดออกมาให้เห็นกันบ้างนะครับว่าเขามา test เขามาซ้อมเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีการนำเสนอภาพออกมานะครับซึ่งผมก็มองว่าโอกาสที่จะไปทีมที่อยู่ในกรุงเทพน่าจะมีสูงกว่า นะฮะตอนนี้น้องเขาก็รอฉีดวัคซีนด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่อังกฤษเขามีการฉีดวัคซีนรอบแรกของทาง คนที่อายุเกินสิบแปดปีช่วงสิบแปดปีเนี่ยคือน้องปีนี้สิบเก้านะเขาฉีดวัคซีนรอบแรกนะเดี๋ยวเขาจะฉีดวัคซีนก่อนแล้วค่อยเดินทางมาไทย นะครับซึ่งก็มีการส่ง ชื่อเต็มๆเนี่ยเขาชื่อว่ารูเบนจอชซุนซับเบลนะครับ ก็ผมก็เห็นรายละเอียดในการสนทนากันแล้วนะครับถามว่าโอกาสมาเล่นเมืองไทย โอกาสที่จะ test ผ่านมีมากน้อยแค่ไหนผมก็ถามไปทาง คนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ย advisor ของรูเบนเขาก็มองว่าคือคุณภาพฝีเท้าเนี่ยน้องถือว่าโอเคเลยนะนะครับแต่ว่าที่อังกฤษเนี่ยน้องเล่นอยู่ในดิวิชั่นหกเป็นลีกสมัครเล่นนะครับกับสโมสรมาเมสบิลลี่ มาเมสบิลลี่ เดี๋ยวผมขอเปิดข้อมูลดูไปด้วยนะฮะเขาส่งมาเป็นรายละเอียดข้อมูลของน้องรูเบนรูเบนเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลที่อะคาเดมี่ของสวินดอนทาวน์นะครับในลีกวันของอังกฤษจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการติดต่อจากเชลซีให้ไปซ้อมด้วยพร้อมกับทางจูดเบลนะครับไปซ้อมอยู่หกเดือนปรากฏว่าจูดเบลได้รับการเซ็นสัญญาให้อยู่ในทีมอะคาเดมี่ทีมเยาวชนของเชลซีส่วนรูเบนเนี่ยคัดไม่ผ่านนะครับก็เลยย้ายไปอยู่กับบริสตอลซิตี้ในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับก็เป็นทีมระดับเยาวชนเหมือนกัน ก่อนที่จะย้ายมาล่าสุดก็คือลีกระดับสมัครเล่นชื่อทีมเต็มๆก็คือ Malmesbury Victoria นะครับเป็นดิวิชั่นหก อ่าทีเนี้ยเราก็จะไม่รู้แหละว่าสภาพความฟิตของเขานะครับรวมถึง ฝีเท้าการเล่นเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าดิวิชั่นหกที่อังกฤษเราก็ไม่รู้แหละว่าเล่นที่ไทยแล้วจะระดับไหนนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมดูรูปร่างโอเคนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบปลายๆและเป็นกองหน้า เป็นหน้าต่ำได้เป็นกองหน้าได้นะฮะผมเคยดูคลิปน้อง ไม่รู้ว่าหาที่ไหนมาให้ดูได้ให้ได้อีกนะแต่ผมเคยเห็นคลิปน้องจากไหนสักที่หนึ่งแหละนะครับก็เป็นกองหน้าสไตล์ที่ไปกับบอลได้ดี นะครับผมก็เลยมองว่าเออถ้าเล่นที่ไทยถ้าไม่ใช่หน้าเป้าตัวค้ำเนี่ยถ้าเป็นคนที่ออกไปเล่นด้านข้างหรือว่าเล่นตัวต่ำได้พอจะมีความหวังนะเพราะว่าในประเทศไทยเราไทยลีกกองหน้าส่วนใหญ่ใช้ต่างชาติอยู่แล้วถ้าไปเล่นหน้าเป้าเลยผมว่าเกิดยากแต่ถ้าเล่นเป็นตัวแบบตัวต่ำตัวริมเส้นตัวแบบสร้างสรรค์เกมก็พอไหวแล้วรูปร่างโอเคด้วยนะครับมีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษในการฝึกซ้อมกับทีมระดับแชมเปี้ยนชิพระดับลีกวันหรือว่าระดับพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีที่เคยไปซ้อมด้วยไปแล้วเนี่ยผมก็ว่าน่าจะ ไม่ไม่ธรรมดาพอสมควรนะครับทีนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าสองสโมสรที่กล่าวไปเนี่ยเขาจะเซ็นหรือไม่เซ็นแล้วก็จะไม่ได้มีแค่สองทีมนี้ด้วยครับเพราะว่าตอนที่เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยทาง advisor ของรูเบนก็บอกว่า เขาก็มีแผนที่จะ พูดคุยกับทีมอื่นๆอยู่ด้วยเพราะตอนแรกมีสามทีมนะไทยลีกสามทีมที่ว่านี้ มีทีมเดียวกันกับสองทีมที่ส่งเชิญไปหนึ่งทีมนะครับอีกสองทีมไม่เกี่ยวแล้วก็มีทีมใหม่ที่มาจากอีสานเนี่ยเพิ่งยื่นเข้ามาเพราะฉะนั้นก็มีประมาณตอนนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่ทีมเพราะทีสามเขาบอกงบประมาณเขาไม่ถึงก็ตัดทีสามไปคือตอนนี้มีทั้งหมดสี่ทีมในไทยลีกที่สนใจรูเบนซุนซับเบลนะครับแล้วก็น่าจะมีมากกว่านี้เพิ่มเติมอีกพอน้องที่มาถึงเมืองไทยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิด test ผ่านกับทีมแรกที่อยู่ในกรุงเทพ test ผ่านก็คือคงจะเซ็นเลยนะฮะต้องมาดูเงื่อนไขเงินดวงเงินเดือนด้วยนะครับก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันแล้วก็ผมผมอยากจะมาพูดตรงนี้ก็คือเพราะว่าอันนี้ผมได้คุยกับ เจ้าตัวนะครับคนที่เป็นที่ปรึกษาโดยตรงของน้องนะก็เลยนำมาเสนอกันว่าส่วนไหนที่สามารถบอกได้เล่าได้ในขณะนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับก็ติดตามข้อมูลแบบเชิงลึกได้นะครับที่เพจวงในไทยลีกครับและทาง ไลน์ แอด แอท วันสปอร์ต นะครับกับผมแมนโกศินทร์ได้เป็นประจำเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันจันทร์นะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ